รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ที่รพสตวัดสลุด ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดสลุด ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
ดอกเอ้ยชบามาจากฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลงชม อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามต้องห่มสบายอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามต้องห่มสบาย ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องของงานเราร้องน้องเพลงโทนโนจะชักโทนฟ้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้สูงอายุนั่งโต๊ะได้แล้ว เราเป็น
เพิ่งเพิ่งมา
สมาชิกเราอาจจะได้รางวัลด้วยนะคะ
ดีครับ
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ รดน้ำขอพรเสร็จแล้วนะคะ มานั่งมานั่งรับพรกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมีรางวัลด้วยนะ อย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ สงกรานต์เราได้แค่แป้งนะคะ เดี๋ยวเรามีรางวัลกลับไปด้วยนะคะ อ่าสูงอายุที่น่ารักของเรารดน้ำใกล้เสร็จหรือยังพร้อมรับรางวัลแล้วหรือยังคะใครพร้อมแล้วมานั่งประจำเก้าอี้เลยนะ ใครพร้อมแล้วนะคะ มานั่งรับรางวัลนะคะ ตักอาหารแล้วมานั่งประจำที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมี รางวัลให้ด้วยนะคะ ใครรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เราไปหาข้าวทานก่อนแล้วมานั่งเก้าอี้ หรือจะนั่งรอรับรางวัลถ้าเก้าอี้ว่างอยู่ไม่แจกรางวัลนะคะ ใครอยากได้รางวัลไหมอยากได้รางวัลรดน้ำเสร็จมานั่งนะคะ กินก่อนแล้วค่อยรับรางวัลใช่ไหม ใช่ไหมคะ เรารับประทานกันก่อนใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเรารับรางวัลเนาะ อ่าให้กันได้ได้ ทานให้อิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยมารับรางวัลพร้อมกันถ้าพร้อมเมื่อไหร่นั่งประจำเก้าอี้เลยนะ ถ้าเก้าอี้เต็มรางวัลเราจะเริ่มก่อนนะคะใครกลับบ้านก่อนไม่ได้รับรางวัลนะคะ
ขออนุญาตนะครับเนาะ เดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ผู้ท่านมีเขาเรียกนะท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรานะครับขอบคุณนะครับโรงเรียนวัดสลุดนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่จอดรถนะครับเนาะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ใหม่นะคะหมู่สิบหกอยู่ไหมคะ สิบหกอยู่ไหม อ่าวันนี้อยู่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยสอเสือ ใครขึ้นต้นด้วยสอเสือนะ บ้านเลขที่เก้าสิบเก้านำหน้า เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วอ่ะ อ่าค่ะผู้โชคดีวันนี้คนแรกนะคะที่ได้รับรางวัลจากท่านประธานฟิล์มนะคะคือคุณสาวนีโคสูงเนินค่ะรับรางวัลจากผู้สูง อ่า รับรางวัลด้วยจ้ารับรางวัลด้วยจ้า อ่าหนึ่งสองสาม เรียบร้อยวันนี้มาร่วมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์นะคะได้ทั้งความสนุกความอร่อยได้หน้าขาวได้เย็นชุ่มฉ่ำแล้วยังได้รางวัลกลับด้วยนะคะ อ่าคนที่สอง
ครับครับ อ่าให้พี่ก่อนเลยให้ก่อนเลยพี่ก่อนเลย นี่ครับ ไอติมนะครับ อ่า
บัวลอยผู้ใหญ่สายพิน
นี่ครับบัวลอย
เราว่าเรากินบัวลอยอีกแล้วบอกบอกบอกผู้ใหญ่เขาบอกบัวลอยผู้ใหญ่สายพิน
บัวลอยผู้ใหญ่สายพินนะครับเกลี้ยงเลยครับอร่อย
เราลืมบอกว่าเป็นคุณครู
งั้นแตงโมผู้ใหญ่ ไม่มีคนเอาใช่ไหมเนี่ย แตงโมผู้ใหญ่หมู่สิบครับ
คุณจามารีม่วงสายอยู่ไหมครับ
ขนมอันนี้ขนมจีนแกงไก่
จ้า
หมู่เจ็ด
แม่
สิบสามดูสิว่าท่านประธานหมู่หนึ่งไม่เอาเลยเหรอ ท่านประธานทีมของเราจะให้หมู่ไหนนะคะ
ข้าวสวยก็มีนะครับแกงไก่อันนี้ขนมจีน ขนมจีนแกงไก่
สิบ
สิบอะไร สิบอะไร
หมู่สิบเฉยๆครับผม ขอเชิญคุณสุขเจริญศรี
มีรสก๋วยเตี๋ยวด้วย
หมอเพลงคะหมอเพลง หมอเพลงอยู่ไหนหมอเพลงมาตัวก็แห้งหน้าก็ไม่ขาว หมดเลยค่ะ
รางวัลถัดไปนะครับรางวัลถัดไปเป็นของหมู่
หมู่ไหนอยากได้
หมู่
ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงเลย หมู่ไหนหมู่ไหน
หมู่
หมู่ไหน่
หมู เจ็ด นะครับ
สิบสองสิบสองก็รอไม่มาสักที
นะครับรางวัลชิ้นนี้เป็นของคุณแม่ ทองชุบแจ้งอรุณนะครับ
อยู่ไหมคะ อันนี้
รอก่อนรอก่อนก๋วยเตี๋ยวอยู่ในปากอยู่ใจเย็นๆ ครับ
อุ๊ยหน้าไม่ขาวตัวออกแห้ง หน้าไม่ขาวเลยปกติมันต้องมีช้อนใช่ไหมคะในการรับรางวัล อาน้ำค่ะ ค่ะอ่ะถ่ายรูปรับรางวัลนิดนึงค่ะ
อ๋อแพ้แพ้
อ่ามองกล้องนะคะ หมู่ต่อไปหมู่อะไรนะ หมอกาย
หมู่รางวัลถัดไปนะครับได้แก่ของรางวัลของหมู่สิบสี่ได้แก่คุณพ่อพรพงษ์แจ้งภัย
ขอช้าๆขอช้าๆไปไม่ทัน
เขาบอกว่าไวเขาบอกว่าจะเอาช้านะครับ ครับผมเพื่อนก็จะกินกันละ ตอนแรกก็เรียกเฉยๆหลังๆตีพัวลูกชิ้นกระเด็นตกโต๊ะไปเลย อ่าแม่พรพงษ์นะครับ
หน้าขาวไหม ขาวไหมขาวได้อีกไหม รับรางวัลจ้า อันนี้จากนะคะเป็นตัวแทนของดรภัทรพลจำปารัตน์นะคะ แป้งอยู่ในมือใครแล้วแต่เลยค่ะปะเลยค่ะปะให้เต็มที่มีน้ำด้วยนะคะน้ำยังมีนะคะ
น้ำไหมน้ำไหม
น้ำก็มีค่ะน้ำมีเป็นถังเลยค่ะ
เป็นผ้าปูที่นอนนะครับขนาดแปดฟุตนะครับนอนตั้งแต่หน้าบ้านยาวไปจนถึงในบ้านเลยนะครับเนาะ ถักทอจากเส้นไหมนะค
อ่าค่ะ รางวัลต่อไปเป็นของหมู่ที่
สิบสี่บางแก
พัก้
วนะครับเนาะ
พักที่ใหญ่ใหม่ใช่ไหม
ได้ไปแล้วนะครับได้แก่คุณแม่เครือวันสร้อยสังวาน
อยู่ไหมจ๊ะ อุ้ยคนนี้หน้าไม่ขาวตัวแห้ง
มาแล้วมาแล้ ว
ทุกที สิเจอถึงว่าสิสงกรานต์ทุกปีรำกับพี่อยู่เรื่อยไป เออถึงว่าสิสงกรานต์ทุกปีรำกับพี่อยู่เรื่อยไป ฟ้าใหม่แล้วละละน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยวนใจ ฟ้าใหม่แล้วละละน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยวนใจ